เวทีระดมความคิดเห็นของคนลุ่มน้ำปิง วังยมและน่าน เป็นหนึ่งในแผนบริหารจัดการน้ำภาคประชาชน ซึ่งคณะอนุกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำชุดที่หนึ่ง เปิดเวทีรับฟังปัญหาครั้งที่สอง ในสี่ลุ่มน้ำหลักในภาคเหนือ เพราะถือเป็นลุ่มน้ำที่มีความสำคัญของประเทศ และเป็นพื้นที่ต้นน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งการรับฟังปัญหาและแนวทางจากคนในพื้นที่ นับว่ามีความสำคัญต่อการนำไปวิเคราะห์ และยกร่างแผนน้ำร่วมกับภูมิภาคอื่นๆทั่วประเทศ
ในการรับฟังปัญหาในพื้นที่เนี่ยก็เพื่อที่จะเอาไปเสริมให้มันสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือประเด็นในปัญหาเร่งด่วนด้วย ปัจจุบันนี้จะเห็นว่าปัญหาเร่งด่วนเนี่ยเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งอะไรเนี่ยทุกลุ่มน้ำเนี่ยปัญหาถ้าเผื่อมาเอามาพูดเป็นคอนเป็นเป็นหลักการก็อยู่อยู่สามัญแต่ว่าคราวนี้ในเชิงพื้นที่ว่าความรุนแรงความถี่ แล้วก็ในเชิงพื้นที่ตรงบริเวณไหนที่มีปัญหา
ทั้งนี้ลุ่มน้ำยมถือเป็นลุ่มน้ำขนาดใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่ สิบ จังหวัด มีปริมาณน้ำท่าตามธรรมชาติเฉลี่ยรายปี สามพันหกร้อยห้าสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร แต่กลับไม่มีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ประกอบกับลำน้ำยมมีขนาดกว้างตอนบน แล้วค่อยๆเล็กลง อีกทั้งท้องน้ำตั้งแต่อำเภอเมืองไปจนถึงอำเภอกรงไกรลาด ค่อนข้างแบนราบ กว้างประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร และมีความคดเคี้ยว การระบายน้ำจึงเป็นไปอย่างล่าช้า ที่ผ่านมาทำได้เพียงการระบายน้ำลงสู่ทุ่ง หรือพื้นที่รับน้ำชั่วคราว
ของถนนจะทำยังไงนะถนนวันนี้มันมีมันขวางทางระบายน้ำหมดเลยเพราะว่ามันไม่มีไม่มีท่อลอดเพราะฉะนั้นเมื่อมันขวางทางน้ำเนี่ยมันก็กันน้ำมาอยู่ในเขตเนี่ยมันก็ท่วมอยู่แบบนี้ตลอดไปนั่นแหละแต่ปัญหาครั้งนี้มันจะท่วมในพื้นที่ที่เคยท่วมมาก่อนท่วมทุกปีเพราะเป็นพื้นที่ลุ่มนะฮะแล้วก็การระบายน้ำเส้นทางสายหลักมันไม่ดีก็ต้องแก้ตรงนี้ได้ก่อนนะก็จะเร่งดูเรื่องแผนบริหารจัดการน้ำซึ่งตอนนี้เขาไปทำมันมาแล้วนะผ่านทางมูลนิธิทางองค์กรต่างๆมาเห็นชอบร่วมกันยังไงรัฐบาลก็จะเอามาเอามาสานต่อร่วมกับของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวว่าจะทำกันยังไงมูลนิธิอุทกพัฒน์อะไรเหล่านี้ เราต้องรับการยอมรับทั้งรัฐเอกชนประชาชน
อย่างไรก็ตามหากน้ำท่วมในเดือนกันยายนถึงธันวาคม ซึ่งเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ชาวนาจะไม่เดือดร้อน เพราะนอกจากจะได้หาปลาเป็นอาชีพเสริมแล้ว น้ำท่วมจะช่วยกำจัดวัชพืช กำจัดการขยายพันธุ์ของศัตรูข้าว และหากเพาะปลูกข้าวในช่วงนี้ จะตรงกับฤดูหนาว ข้าวจะไม่ออกรวง หรือเกิดโรคจู ดังนั้นปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งของลุ่มน้ำยม จำเป็นที่จะต้องจัดทำยุทธศาสตร์ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิต อาจจะทำให้การแก้ไขปัญหาเกิดความต่อเนื่องศูนย์ข่าวจังหวัดพิษณุโลก รายงาน